2. ทุติยวรรค หมวดที่ 2 1. สุวัณณปาติสูตร ว่าด้วยถาดทองคำ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นสิ่งทารุณ ละถึงต่อการบรรลุธรรม เรากำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะถาดทองคำเต็มด้วยผงเงินเป็นเหตุ ท่านผู้นี้ก็ไม่จงใจพูดเท็จ ต่อมาเราเห็นเขาถูกลาภสักการะและความสรรเสริญครอบงำย่ำยีจิตแล้ว ก็พูดเท็จทั้งที่รู้อยู่ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นสิ่งทารุณ ละถึงอย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ สุวัณณปาติสูตรที่ 1 จบ 2. รูปิยะปาติสูตร ว่าด้วยถาดรูปิยะ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นสิ่งทารุณ ละถึงต่อการบรรลุธรรม เรากำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะถาดทองคำเต็มด้วยผงทองคำเป็นเหตุ ท่านผู้นี้ก็ไม่จงใจพูดเท็จ ต่อมาเราเห็นเขาถูกลาภสักการะและความสรรเสริญครอบงำย่ำยีจิตแล้ว ก็พูดเท็จทั้งที่รู้อยู่ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นสิ่งทารุณ ละถึงอย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ รูปิยะปาติสูตรที่ 2 จบ 3-10 สุวัณณนิขสุตตาธิอัฏฐกะ ว่าด้วยพระสูตร8สูตร มีสูตรว่าด้วยทองคำแท่งเป็นต้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย เรากำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า แม้เพราะทองคำแท่งเป็นเหตุ สูตรที่3จบ 4. แม้เพราะทองคำ100แท่งเป็นเหตุ สูตรที่4จบ 5. แม้เพราะทองสิงคีเป็นเหตุ สูตรที่5จบ 6. แม้เพราะทองสิงคี100แท่งเป็นเหตุ สูตรที่6จบ 7. แม้เพราะแผ่นดินที่เต็มด้วยแร่ทองคำเป็นเหตุ สูตรที่7จบ 8. แม้เพราะเห็นแก่ของกำนันเพียงเล็กน้อยเป็นเหตุ สูตรที่8จบ 9. แม้เพราะชีวิตเป็นเหตุ สูตรที่9จบ 10. แม้เพราะนางงามประจำแคว้นเป็นเหตุ ท่านผู้นี้ก็ไม่จงใจพูดเท็จ ต่อมาเราเห็นเขาถูกลาภสักการะและความสรรเสริญครอบงำย่ำยีจิตแล้ว ก็พูดเท็จทั้งที่รู้อยู่ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นสิ่งทารุณ ละถึง อย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ ชนะปทะกัลยาณีสูตรที่10จบ ทุติยวรรคจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. สุวัณณปาติสูตร 2. รูปิยปาติสูตร 3. สุวัณณนิคสูตร 4. สุวัณณนิคสตสูตร 5. สิงคินิคสูตร 6. สิงคินิคสตสูตร 7. ปทวิสูตร 8. อามิกินจิกสูตร 9. ชีวิตสูตร 10. ชนะปทะกัลยาณิสูตร